จริงๆเราจะเห็นปรากฏการณ์การเปลี่ยนช่อง
ค่ะ
อ๋อครับ
ย้ายช่องของ ทุกอาชีพแหละทุกอาชีพในวงการแต่ด้วยความที่เราอาจจะมีภาพจำในตอนนั้นพอมีข่าวว่าเราย้ายมาอยู่ช่องวันโอ้โหดราม่าลงหนักหน่วงมากโดนขยี้ว่าซึ่งคำนี้เป็นคำแรงมากในประเทศชาตินี้นะ
อืม
คือโดนด่าว่าเนรคุณ
ก็15 ปีอ่ะเราเกิดมา จิกเกาะจิกเกาะ
<chuckles>
เราเกิด ไงดีไงดี
อ่ะใจเย็นใจเย็นได้ได้ค่ะได้ค่ะ
เข้าใจเข้าใจ
เราเกิดมาในบ้านนี้
อืม
เขาสร้างเรา ให้เรามีชื่อเสียงให้เรามีกินมีใช้
ค่ะ
บุญคุณแบบโอ้โหมันแบบเยอะมาก
อืม
บุญคุณมันเยอะมาก แล้วก็ เราไม่สามารถ เล่าในสิ่งที่เรารู้สึกได้
อืม
ในวันนั้นถามว่าเราอยากอยู่ไหมเราอยากอยู่ต่อเราอยากอยู่ต่อเราอยากอยู่บ้านหลังนี้ผมซื้อคอนโดอยู่ใกล้ๆแถวนี้เราอยากอยู่ต่อแต่ในเมื่อว่าวันหนึ่งมันต้องตัดสินใจไปแล้วการตัดสินใจเนี่ยเราให้เวลาผู้ใหญ่ของช่องเนี่ย เป็นปีนะครับ ในการที่จะแก้ในสิ่งที่ผมเป็นอะไรเงี้ย เป็นปีแต่ว่า แล้วเราก็รู้ระยะเวลาว่าเราต้องถอยหลัง นับถอยหลังใน1 ปีเรานับถอยหลังนะ ว่าวันดึกฉันต้อง bye bye แน่
อืม
รู้ตัว1 ปีแล้ว
ค่ะ
รู้ตัว1 ปีแล้วก็ bye bye รักทุกคนจน ก็มีกระแสดราม่าว่า ทำไมเนรคุณอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า เราไม่ว่าเขานะเราไม่ว่าเพราะว่าทุกคนก็รักเราก็รักทุกวันนี้เราก็รักช่อง7เราโตเราเกิดมาเรามีทุกสิ่งทุกอย่างเรามีชื่อเสียงมาจากช่อง7มาจากไอทีวีมาจากทุกที่ที่ผมไปแต่ว่า วันนี้ มันต้องตัดสินใจที่จะไป ก็ลากันด้วยดีแล้วคนที่บอกว่าเนรคุณน่ะ ผมก็ไม่ว่า คือเราไม่ได้เนรคุณหรอกทุกวันนี้ผมยังไปกินข้าวช่อง7อยู่เลยเดินเข้าไปหาเพื่อนๆช่อง7เดินเข้าไปหาผู้บริหารช่อง7ไปกินข้าวด้วยกันอะไรด้วยกันแต่ว่าหลายๆสิ่งมันไปไม่ได้ก็ต้องบอกว่ามันไปไม่ได้นะครับพี่มันมีเหตุผล
ค่ะ
นะคะ
ที่บางทีเราพูดไม่ได้ในเหตุผลที่เราจะต้องเดินออกมาอะไร
ค่ะ ค่ะในเรื่องความรักล่ะคะอนุวัฒน์จัดให้บ้างไหมคะ
อนุวัฒน์ไม่ค่อยจะ <laughs> อุ๊ย
<laughs>
เปลี่ยนอารมณ์ไวจังอารมณ์นี้
ใช่แล้วใช่แล้วอารมณ์นี้แหละค่ะ
เขาเรียกว่าต้องยิงตอนเผลอไงฮะ
อ๋
คุยตอนเพลินๆใช่ใช่ใช่
อเดี๋ยวเอาเปลี่ยนอารมณ์บ้าง เดี๋ยวจะร้องไห้ซะอะไรอย่างเงี้ย
ความรักยังไงบ้าง
ได้ยินว่ามีกติกาว่าจะไม่ยุ่งกับใครในวงการข่าวด้วยกัน
วงการบันเทิงพี่
ไม่ใช่วงการข่าววงการบันเทิงทั้งหมดเลยเหรอ
อ๋อวงการบันเทิงหมดแล้วครับวงการ
อ๋อเหรอทั้งหมดเลยเหรอห้ามเลยเหรอ
ทั้งหมดเลย
ทำไมอะคะ
ไม่ ขอโทษนะครับดำแดดไทยบ้านแบบนี้ไม่เสพก็ค้าแบบนี้ใครจะเอาพี่เอาถาม
เอาไม่เกี่ยว
ไม่
ตรง
ไงไม่เกี่ยวไม่เอาใหม่แต่เราปักธงหรือเปล่าว่าถ้าเป็นวงการบันเทิง
เอาจะน่ารักขนาดนี้
ไม่สน ไม่พิจารณาไม่คุย
คุยเป็นเพื่อนได้อะไรได้คุยเป็นเพื่อน
ไม่สิเราไม่ได้พูดถึงโหมดเพื่อน
<laughs>